悲しくて悲しくてルルルル、どうしてあなたの一番に。
ใครจะตายก่อนมึงว่า
กู
ว่าต้องสัก
คนที่อยู่หน้าสุดอะ
ไอ้ต้องสัก
อีนี่เดี๋ยวดีขาบมึงก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ my god ต่อจากลูกกันลูกกันมันยู่ไอ้
ใจเย็น
ลาอยู่ลาอยู่
น้อง
เย้
สวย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 
ย
เมฆรอด
มีใครมีถังดับเพลิงปะกิ้งมาให้กูนะ
ไม่มีสมองว่ามีสมองว่า
ต้องสั่งไปพร้อมกัน
ไอ้น้อง
ไม่ได้เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูรอดตายแล้วพี่นะครับ แต่สอนแต่สอนแล้วจะได้เข้าแต่กันอ้อมเลยอ้อมเลย
รับทราบรับทราบรับทราบ
โอ้เฮือกกูไม่น่าเสียเลย
ต้นสักมึงว่าไงนะ
ไปเลยไปเลยมันไม่สนใจข้างหลังหรอกไปเลย
แผนมึงว่าไงนะเมื่อกี้
อ้อมไปญี่ปุ่นมันไงไปไป
โอ้ยเหี้ยมันมีเพื่อน
จบละ
เมื่อกี้กูเร็วมากแล้วแต่มันยิงโดนหลังกระสุนกูจังๆเลยเหี้ย อยู่ไหนกันวะ
แม่แถวเนี้ยคันหนึ่ง
แบบนี้ตรงไหนเลยเฮีย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้รถอีเวนต์นี่ยิงกูมั้ง
อุ้ย
ไปดู ไอ้น้อง
เฮ้ย
เอาจังวะ
สารเคมีที่แบบหลุดมาจากผลิตภัณฑ์อนิเมะที่มึงซื้อมาใช่ไหม
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันยิงกูไม่เข้า
ไกลมากไกลมาก
รู้ได้รู้ได้แหละ
หลังกูเนี่ยรู้หน้าแปลว่าพระจันทร์
อ๋อโอ้
อัน
แก๊งล้อปฏิบัติการนะต้นสัก
วัยรุ่นพันล้าน
สวยโอ้ไอทีวันเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง
โอ้ย
โอ้มันยิงกูมันยิงกู
ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตายอีกเหรอ
กูลงรวดกูลงรวดเอื้อ เอื้อ โอ้โหแม่งมีทั้งไม่อยากมีมิสไซโคตรที่จะได้ไปลงกำลัง
กระสุนก็หมดกระสุนก็หมด
ไปหามึง กูเดี๋ยวจะลดขยะแล้วว่ะ
ต้นสักเจอกันลงนะเพื่อน
อีด้วยอีด้วย มันจะแม่งวิ่งมันจะ
Here's Johnny.
อ้า
ไม่เป็นขี้เลยจะได้
เมากัน
เอามามีกู
เจอ ตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ไปด้วยกัน
รอแป๊บนะ
เดี๋ยวกูเอา
แอบอยู่แอบอยู่
เอ็ดหน้าที่มึงต้นสักหน้าที่มึงอะ
ไม่ไหวไม่ไหวกูยังไม่ได้ซ่อมตัวเองเลย
ไอ้มันเป็นไอ้นี่มันเป็น ตัวเล็ก
ซ่อมตัวเองก่อนแม่กูซ่อมตัวเองก่อน
กูทำไปนะเอ็มอีอยู่
ยับกูแตกแล้วกูแตกแล้วเสร็จแล้วหมดแล้ว
Hasta la vista, baby.
เรียบร้อยน้องเดี๋ยวมาได้ปะคุยกันมา
หน้ากูเลยหน้ากูเลยในเอเลยทิ้งเลยทิ้งเลยสองคันสองคันสองคันเอาเลย
ได้ได้แล้ว เห็นแล้ว
จัดเลย เอ็นโนเฮกาบันไซ
เงี้ยว
ไป
ไอ้น้อง
เอ้
สวย
ยเอาเรื่องเว้ย
แล้วกูแคปคืน
ชินเด่นไอ้น้อง
แล้วกูก็แคปคืน